สวัสดีพี่น้องชาวอาแมะสระกราวทุกทุกท่านนะคะ อ่าวันนี้มาชมฟุตบอลวันวันแรกว่ามันแล้ววันที่สองมันกว่านะคะ คลิปนี้อาแมะขอปิดเสียงซาวเพลงนะคะ คลิปแรกที่ลงไปมันเป็นซาวเพลงของฟุตบอลโลกเนาะมันก็คือติดลิขสิทธิ์ แต่แม่ก็คือไม่ลบออกให้ผู้ชมทุกท่านได้รับชมความสุขสนุกสนาน ยังไงก็ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปชมกันนะคะ อย่าว่ากันนะปิดเสียงหน่อย
น้องไอด้านะครับน้องอรไทยน้องบัวบานน้องไดมอนด์นะครับน้องยอดทองทีมสีฟ้านะครับน้องทองคำทองแท่ง แสงคำนำโชคจุ๊บแจงน้ำค้างสุพจน์ นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อมแล้ว ทำความเคารพท่านประธานครับ สวัสดีครับ กลับหลังหันครับ หันไปทางด้านอาณาจักรทิศตะวันตกนะครับ พร้อมแล้วทำความเคารพ ท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ ต่อไปก็จะเป็นการ ทักทายนะครับ แตะมือแตะไหล่กันนะแตะแตะตะขอกันครับแตะมือกันนะครับผมทักทายกันนะครับทักทายกันนะครับ สีฟ้ากับสีเหลืองนะครับ เบอร์แปดนะครับ น้องแสงคำ เบอร์หนึ่ง น้องนำโชคเบอร์เก้านะครับน้อง น้ำค้างนะครับเบอร์สิบเอ็ดนะครับจุ๊บแจง
ใคร
สีฟ้านะครับสีฟ้านะครับทองแท่งนะครับ
ยิงแบ็คขวาครับ
แบ็คขวานะครับส่งไปเพื่อน
ถอยหลังมาตั้งเตะ
มาแล้วครับมาแล้วครับเปิดมาเบอร์แปดนะครับแสงคำครับวิ่งได้หรือเปล่าครับเบอร์แปด
เตะไปหาพุทธศิลป์ครับอ้าวพุทธศิลป์ต้องถอย หมายเลขแปดเข้าเกม
หมายเลขห้าครับ
ลูกนี้หมายเลขห้ากองหลังตัวใหญ่ครับ
อืม
เตะอัดไปที่หมายเลขแปด หมายเลขแปดตัวเล็กครับบังไว้
ว่ายังไงไดมอนด์นะครับเบอร์ห้านะ
ไดมอนด์ครับ
สีเหลืองครับไปแล้วครับตอนนี้ วิ่งไปด้วยร้องไห้ไปด้วยครับ ร้องไปด้วย ร้องขู่เพื่อนหรือเปล่า
ความ สะใจครับมองด้วยความสะใจ
ร้องขู่เพื่อนครับ อย่ามา อย่ามาแถวนี้อ้าวเจอคอกซะงั้น โอ้ อ้าวครับ
ไม่ใช่เห่าช้างเห่าไม่ได้
เปิดมานะครับ เบอร์หกครับ สีเหลืองนะครับน้องทองแท่งครับสีฟ้าเอาวิ่งเตลิดบอลนะครับแสนคำครับสีฟ้าเบอร์แปดนะครับไปแล้วครับตอน
เตะแต่ละวันจะไม่เหมือนกันนะคะ
เอาครับ
นี้ นี่ไปแล้วครับตีโค้ง
ไม่มีในกติกาครับไม่มีใน
จะ
หลบก่อน
กติกา
เจ้าเดิม
หลบก่อนครับหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้าย ตีโค้งหักศอกวิ่งตะเลิดวิ่งตะเลย วิ่งไปแล้วครับหักไปแล้วหนึ่งครับโอ้โหเบอร์สิบกันได้หรือเปล่าเบอร์สิบเบอร์สิบ เดินถอยครับนี่เอ้ยล็อกหลอกดึงล็อกหลอกหลอกหลอก
มีหลอกครับมีหลอก
ไปแล้วครับแต่เขาวิ่งไปแล้ววิ่งเข้าประตูเลยลูกวิ่งเข้าประตูไปเลย เอาแล้วครับว่ายังไงครับเบอร์หนึ่งกับเบอร์สิบเอ็ดกันไปนะครับกันเพื่อนหน่อยกันเพื่อนแบ่งให้
เพื่อนสองคน
กันไปกันไปกันไป
สกรีนไว้
ว่ายังไงว่ายังไงครับโอ้โหนี่คือกีฬาฟุตบอลครับผมต้องใช้งวงวิ่งจับวิ่งเข้าประตูเลย
ขวางทางไว้
เอาเบอร์ห้าครับสีเหลืองวางไว้ สองหนึ่งหนึ่งกันไปกันไปกันไปเอ้ย
เป็นประตูครับเป็นประตูครับ
เป็นประตู โอ้โห
ตายแล้วสีฟ้านำไปแล้ว
โอ้โห ท่านผู้ชมทุกท่านครับให้เป็นประตูไหมครับถ้าเป็นประตูปรบมือดังๆครับผม
บัว
โอ้ให้เป็นประตูครับให้เป็นประตูนะ
ให้เป็นประตูครับเอาละครับ
แสนคำ
เอาละครับ หนึ่งประตูมาแล้วครับตอนนี้ หนึ่งประตูมาแล้ว แต่ต้องดู วี อาร์ ด้วย ว่าจะให้ใหม่ในช่วงสุดท้ายนะครับตอนนี้ก็เป่าตัดสินไปแล้วนะครับผมอ่ะมานะครับอย่าเพิ่งแผ่วนะครับสีเหลืองนะครับยังเหลือเวลาอีกเยอะนะครับ เบอร์สิบนะครับ สีเหลืองเบอร์สิบ เออ เล่น
มีบอลมา
ฉันก็เล่นได้
ก็ได้ เกียร์
เขียนเลยเลย
ไม่เคลียร์
จะเขียนว่าจะเล่นเลยไอ้ด้าเบอร์สิบนะครับ
ไม่เคลียร์ ไอด้า
เออ เอาเอาเอาไงไอ้ด้า
ไอไอด้าทำอะไรอ่ะ
ไอ้ด้าจ๋าเบอร์สิบครับไม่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 วางแล้วครับตอนนี้เบอร์สิบไม่วางแล้ว จับวิ่งเลย
ไม่นะ
เอ้ยเปิดมาหน้าประตู เปิดมาเปิดมาไม่มีเพื่อนเปิดไม่มีเพื่อน อ่าสุพจน์ครับสุพจน์โอ้
ไอเอ
ยิงกะว่าจะเอาจับแรง
อ
เอาเอาเอา
ขาหลังขาหลังอ้าว
เพื่อความปลอดภัยครับต้อง เตะออกไปก่อนนะ
โอ้ตาย
อันตรายนะ
แม่หัวเราะท้องแข็ง
ต้องเคลียร์พื้นที่ออกกันต้องเคลียร์พื้นที่นะเอาขาหลังเคลียร์พื้นที่
โอ้ โอ้
โอ้
น่ารักอ่ะ
อ่าลูกบอล
วันนี้ลมแรง
ลูกบอลก็ต้อง อ่าผลิต เพื่อช้างโดยเฉพาะนะลูกบอลใหญ่นะครับแต่ใช้เบอร์เล็กไม่ได้นะครับแต่หมดนะครับต้องสั่งพิเศษนะครับให้ช้างนะครับมาเปิดจากหน้าประตูนะครับเบอร์สองนะครับน้องทองแท่ง
ตาบัว
ทองแท่ง
ตาบัวยืน
ตั้งเตะครับ
ตั้งเตะหน้าประตูนะครับเอาน้องทองแท่งครับ เบอร์สองนะครับทองแท่งครับ
ไอ้ยะเฮ้ยเฮ้ย
เบอร์หกครับงานนี้งานนี้อย่าอย่าเผลอเยอะโอ้โหมาก่อนครับ
เร็วเร็ว เร็ว
ตะกิดให้ออกก่อนนะ ตะกิดให้ออกเข้าไปก่อน อ่ามาตั้งเตะหน้าประตูครับ สีเหลืองตอนนี้มา ปนเปี้ยนนะครับอยู่เขตแดงของสีฟ้าเยอะเลยครับ
ครับ
เตรียมจะให้ตีเสมอ นี่แหละ แต่ไม่รู้จะตีเสมอได้หรือเปล่านะครับ
เออ
มาแล้วครับเบอร์สิบครับไอด้าครับเบอร์สิบไอด้าครับ
อ้า ไอด้า ไอด้า
ไอด้าเบอร์สิบ
ไอด้าไอด้า
สีเหลือง ยังงงอยู่ครับ
ไอด้า
นะครับครับ งงอย่างงงอย่างงงอย่างงงเอ้ยเอาไปก่อน
อ๋อไม่อยากเชียร์ไอด้าบัวบานบัวบานบัว
มวยลีลา ลีลา
บัว
จะจับไม่ไม่จับมาดมเล่นอยู่อ้าว
แต่ผู้รักษาประตูของ
โอ้
ศูนย์พุทธศึกษาครับหมายเลขสี่สุพจน์
อ่านะครับ
โอทีเซกุล
ผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ เบอร์สี่นะครับ
กองหลังหมายเลขสองครับขยันมากครับนี่คนนี้ครับ
นะครับเบอร์สอง อ่า เตะหน้าประตูนะครับหมายเลขสองนะครับน้อง
ไอ้ยา
เออมานะครับให้เพื่อนนะครับน้องแสนคำนะครับที่ทำประตูไปเมื่อกี้นะครับเบอร์แปดนะฮะ
ไปอีกแล้ว
จะทำประตูลูกที่สองได้หรือเปล่าครับ
ไปอีกแล้วแสนคำไปอีกแล้ว
จะทำประตู ที่สองของตัวเองได้หรือเปล่าครับไปแล้วครับจะตายด้วยครับทำแล้ว
อีกแล้ วอีกแล้วอีกแล้ว
จะตายด้วยครับปิดไปแล้วครับไม่แผ่วด้วยตั้งใจมากเลยนะครับเนี่ย
โอ้ย
ปีนี้ตั้งใจว่าจะเอาสักสามประตูทำเฮตทริก เฮตทริกด้วยการจับวิ่งเข้าประตู เอาไว้ยังไง
อ้าว
ปั๊มเต็มที่เลยครับปั๊มเต็มที่แล้วครับปั๊มเต็มที่แล้วครับ
อ๋อ อ๋อ
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เข้าครับไม่เข้าครับ
ไม่เข้านะครับโอ้โห เกือบครับเกือบสองประตูนะครับบนเชือกเดียวนะครับเกือบไปแล้วครับเมื่อกี้ เอาเบอร์สี่นะครับน้องบัวบานว่าไงลูกสีเหลืองครับยืนรอบอลไม่เห็นบอลมาหาผมเลย ผมรอบอลตั้งนานแล้ว ไม่เห็นบอลมาใกล้ผมเลย
บัว
เอาวะ ตั้งเตะหน้าประตูครับครับ ยอดทอง
ผู้รักษาประตู
ยอดทอง
ตักลูกขึ้นมา
กลับมาแล้วครับยอดทองก็ไม่ไหว
เอาแล้วครับไปเอง
ทนไม่ไหว
ตัวเองเล่นไม่ได้เรื่องฉันขอไปเอง
ผู้สามตัวเอง
ผู้รักษา
หักไปแล้วครับ
ผู้รักษาประตู
สีฟ้า สีฟ้าโอ้หักหลบได้ครับอย่าบอกนะ
ผู้รักษาประตูลุยเองค่ะ
เตะไปเตะมาก่อน เออสิบเอ็ดครับจุ๊บแจงว่าไงจุ๊บแจงจุ๊บแจงจุ๊บแจงว่าไงครับเคลียร์เคลียร์เคลียร์ตรงนี้ครับเบอร์สาม
บัว บัว
ไม่วิ่งครับผม ไม่วิ่งนะครับ อ่า อ่าต่อไปครับเบอร์สิบนะครับน้องไอด้านะ ได้จะเปิดหน้าประตูนะครับรอเลยรอที่หน้าประตูเลย รอหน้าประตูเลย รอหน้าประตูเลย
เออ
เบอร์สิบไปแล้ว ถึงเวลาของฉันแล้ว ถึงเวลาของฉันแล้วถึงเวลาของฉันแล้วเบอร์สิบครับเอามายังไง หักลบหักลบ ม้วนครับม้วน กันเหลือกันอยู่ครับกันกันอยู่ครับเบอร์สีเหลืองเตะประตูเลยครับตอนนี้สีเหลืองเตะประตูเลยครับเตะประตูครับเบอร์เตะประตูครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ถึงหน้าประตู
โอ๊ยตายแล้วพี่น้อ ไม่เป็นประตูอ่ะไปออกกันอยู่หน้าประตู
ทำไมไม่วิ่งเข้าประตูเลยครับ
แล้วลูกมันอยู่ไหนเนี่ยโอ้ตายแล้วพี่น้องเอ้
แน่จริงวิ่งเข้าประตูเลย จับเราวิ่งเข้าประตู
ยลุ้นใจจะขาด
ไม่เข้านะครับท่านผู้ชมครับโอ้โห
แม่ขออภัยด้วยนะคะ เสียงดังไปหน่อย
นิดเดียวแดงฝาแฝด
ใจมันจะขาดอ่ะลุ้นอ่ะ
นิดเดียวเองครับ อ่า
หมายเลขสองกองหลังครับเป็นครูตันเตะ
ตอนนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์อยู่นะ หนึ่งประตูต่อศูนย์
วันนี้มันกว่าเมื่อวานอีกเตะบอล
หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแต่ยังไม่ได้ดู
อ้าวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเตะ
วี อาร์
ครับ
ต้องดูครับว่า
ต้องดูครับว่าว่าจะได้
ลูกนั้นจะได้ประตูไหม
จะได้ประตูหรือเปล่า ถ้าดูแล้วแล้วไม่เหมาะที่จะเป็นประตูก็เสมอ
ไอ้เย้ย
เอาละครับกองหลังเตะขึ้นมาทางปีกซ้าย
เอาละครับตอนนี้ เดิน โอ้โหไปแล้วเรียงไว้กองเชียร์ฝั่งทางนู้นกรี๊ดกราดกันใหญ่เลยครับ เชียร์กันเต็มที่เลยฮะ
ผู้ตัดสินของผมครับเนี่ยผู้ตัดสินหญิงนี่แก
อ่าครับ
วิ่งไปงงไปครับในดงช้าง
ครับผู้ตัดสินครับ ผู้ตัดสินครับทางนี้มีเรื่องนะครับ
มีเหตุอะไรครับนี่ผู้ตัดสินครับมีเหตุอะไรครับผู้ช่วยผู้ตัดสินตีธงแล้วหมายเลขหกกับหมายเลขสามเอาหยุดก่อนครับนักบอลหยุดก่อนครับ เอามีเหตุอะไรครับอ๋อมี มีการ ทำร้ายร่างกายกันครับ ผู้ตัดสินวิ่งมาเตือนหมายเลขสามเธอจะต้องได้รับ เดี๋ยวเราครับลูกไปเล็กไปเอาใบนี้ครับกรรมการ นี่เธอใหม่นี่ โอ้หมายเลขสามครับช้างไม่พอใจครับไม่พอใจครับ ให้ผมได้ยังไงให้ผมได้ยังไงงั้นเธอเอาไป เบรกครับใบแดงเก็บเอาเก็บเอา ออกออกไป ออกไปเอ้าเจ้าหน้าที่ทีมครับเจ้าหน้าที่ทีมมามาดูช้างนักบอลที่บาดเจ็บเอามาแล้วครับวิ่งมา อะไรนั่นนะโอ้เจ้าหน้าที่พยาบาลครับเจ้าหน้าที่มัธยมพยาบาลนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ประถมพยาบาลนะครับนี่เจ้าหน้าที่มัธยมพยาบาลวิ่งมาถึงโอ้จังหวะเจ็บเอวอ่ะช้างเมื่อกี้ล้มอ่ะเจ็บเอวจังเลย พี่ช้างนวดให้หน่อยได้ไหมนะนะนะโอเคนะเดี๋ยวจะนอนให้นวดเมื่อกี้ล้มอ่ะนอนให้หน่อยสิ อ่ะนวดให้พี่หน่อยแล้ว พี่เจ็บ นิดเดียวพี่เจ็บหลังมากเลย ครับครับอ่ะเจ็บตรงไหนครับเอเอ เอเอ เอเอ เอเอหายนะหายนะ หายนะเฮ้ยเหยียบให้พี่หน่อยเหยียบให้พี่หน่อยสิเหยียบเหยียบเหยียบให้พี่หน่อยสิอ้าวจัดให้นี่นานี่นาหายนะหายนะ อ่า เอา ช้างก็เจ็บไม่ใช่เหรอเองอ่ะ อ้อย อ้อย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 อ๋อออกมานอกสนามครับ
โอ้
แล้วก็จากการเช็ค วี เอ อาร์ นะครับ ลูกที่ยิงเข้าไม่เป็นประตูนะครับ
ยังดูครับ ไม่เป็นประตูครับฟาวครับ
ครับฟาวครับแล้วผู้ตัดสินเป่ายุติหมดเวลาหมดเวลาแล้ว
<laughs> มีมี มีเช็ค มีเช็คว่าไม่เป็นประตูด้วย
ยิงลูกโทษเอาแล้วครับ
อ่า
ยิงลูกโทษ
มาดูการยิงลูก
เอาเชือกไหนจะ โชคดี วันนี้นะครับเก่งๆหน่อยนะครับ นะ
ทีมที่ยิงลูกโทษทีม
อ่านะครับ
เอ ก็มีพลายทองคำพลายทองแท่งแสงคำสุพจน์ ทีม บี ก็มีบัวบานโมเม อรไทยยอดทอง
อ่านะครับตอนนี้ผู้รักษาประตูนะครับน้องสุพจน์นะครับจากทีวี สีฟ้านะครับพร้อมแล้วนะครับนักกีฬาเชือกแรกนะครับน้องบัวบานนะครับ น้องบัวบานนะครับถ้ายิงเข้า แม่แม่ เอฟ ซี จะให้รางวัล ปลอบใจ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับถ้ายิงเข้านะครับถ้ายิงเข้านะ นะครับถ้ายิงเข้านะครับ นะครับสุพจน์ เดี๋ยวสักครู่ สุพจน์
เอ้ยอ้าอ้า
แม่
ไม่ยอมไม่ยอม
อย่านะอย่านะอย่านะ
สุพจน์สุดยอดเลยอ่ะ พจน์เตะออกได้อ่ะ คิดดูอ่ะ โกอ่ะ มือกาว
ไม่เข้านะครับ อ่าสุพจน์จะเอาก่อนไหมสุพจน์ สุพจน์เอาก่อนเลยก็ได้เอาสุพจน์ เอาเอาถ้ารักษาประตูได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่ได้เตะเข้า สุพจน์ต้องเซฟให้ได้นะครับอ่า ถ้าเซฟได้หมด ไม่เข้าสักลูกเนี่ยนะครับก็จะมีคุณแม่เอมี่นะครับจาก ยู เอส เอ มอบรางวัลให้ สามพัน บาทนะครับพร้อมกับลูกทีมด้วยนะครับลูกทีมได้ด้วยนะครับสามร้อยบาทนะครับอ่าต่อไปนะครับน้อง ทองคำเบอร์สามครับน้องทองคำ ทองคำทองคำจับแฝงแล้ว
โอ้ ย
ผู้รักษาประตูครับเซฟได้ครับแม่
ไม่เข้านะครับ โอ้โหผู้รักษาประตูนี้เอาจริงเอาจังใช่ไหม
ครับ
เอา
ทุ่มเทมากครับดูครับแล้วก็ดีใจครับโอ้
แม่
แสดงความดีใจครับนี่เซฟได้ครับ
ลำงวง หาต่อไปนะครับน้องไลมอนนะครับ อ่าน้องโมเมครับของทานไปครับน้องโมเมครับน้องโมเมน้องโมเม ครับน้องโมเมเบอร์สามนะครับ อาจะทำให้ทีมของเราขึ้นนำหรือเปล่านะครับโมเมเบอร์สามมาแล้วสุพ
โอ้ ย
ได้แล้วผู้รักษาประตู
เอ้ ย
สุพจน์ครับโอ้โห โดนไปแล้วครับตอนนี้หนึ่งประตูนะครับ หนึ่งประตู
เอ้
อันนี้ก็ดีใจเกิน
ย
ดูก็ดีใจครับแม่
โอ้โหเยาะเย้ยเยาะเย้ยเยาะเย้ยคู่ต่อสู้
ยอมเลยครับ
เบอร์หนึ่งสีเหลืองแม่น้องยอดทองไอ้เยาะเย้ยกันจังเลยเอาต่อไปนะนะต่อเลยครับเชือกต่อไปน้องทองได้ครับ ทองแท่ง เมื่อตะกี้เห็นไหมน้องทองน้องยอดทองก็เยาะเย้ยยังไงอ่ะหลับงวง มาครับสีฟ้านะครับ แสบทองแท่งนะฮะ ทองแท่งเบอร์สองจริงเลย
ย่าอ้า อ้า
โอ้โหลีลานี่เหลือ เหลือคำบรรยาย เฮ้ เพื่อว่าอลังการ
Very clever.
เอานักกีฬาเชือกต่อไปนะครับมาน้องอรไทยครับน้องอรไทย
อ๋อไทยเตะแรงหน่อยล
อูรไทยครับ
ก
เบอร์หกครับ อ่านยังไงเช็คลมยางอีกแล้วครับเช็คลมยางก็ตลอดเลย ตัวยางแฟบ อ่าเบอร์หกนะครับน้องอรไทยนะครับเชือกนี้อรไทยนะครับเดี๋ยวดูครับอรไทยจะทำประตูได้หรือเปล่า
อ้า อ้าอ้า
โอ้ ไม่เข้านะครับไม่เข้านะ
ขาหลังขาหลัง
โอ้โหมีให้เสียวมีให้เสียวอยู่ตลอดเลยต่อไปนะครับ น้อง แสนคำ นะแสนคำนะครับ ทีมของสีฟ้านะครับที่ทำประตูแล้วได้ประตูแต่กรรมการดู
วี เอ อาร์ ครับ
วี อาร์ ไปแล้วนะครับก็ไม่ผ่านนะครับเป็น เป็นลูกฟาวล์นะครับอ่ะเอาเลยครับแสนคำแสนคำแสนคำจิกลูกนี้ครับแล้วก็
อายะอายะอายะ
สุดยอดจริงอันนี้คือคงจะไม่ฟาวล์แล้วนะครับผม ไม่ฟาวล์นะครับเมื่อกี้จับบินเข้าประตูนะครับ เป็นประตูอย่างโปร่งใสเลยนะครับอ่าต่อไปครับน้องยอดทองครับ สุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้ต้องลุ้นนะครับว่าปีนี้จะเสมอกันอีกหรือเปล่า กว่าทุกๆปีนะครับก็เสมอกันตลอดนะครับในวันสุดท้ายนะครับวันนี้นะครับมาลุ้นกันนะครับว่าทีมไหนจะฝ่ายชนะนะครับ
ดูดูครับดูครับ
โอ้ย โอ้ยอีกแล้ว
ผมจะยิงนะครับผมจะยิงนะครับ
ยอดทองครับ
ขอ เสียงเชียร์หน่อยครับ
ยอดทอง กวนมากเลย นี่ฮะยอดเลยเขาเดี๋ยวเขาก็ไม่ให้กินข้าวหรอก หานะครับมาเลยยอดทอง แต่ยอดนะฮะ แต่ยอด ยอดเจยอดครับเจยอดครับว่ายังไงเจยอด อาจารย์
โอ้ยดูประตูครับดูประตูครับดีใจครับดีใจครับโอ้
สุพจน์สุพจน์เอ้ยยอดเลยยอดเลย
เสียดายครับ
อ้าวต่อไปครับสุพจน์ถ้ายิงเข้า สามพัน บาทเหมือนเดิมนะ ลูกทีมก็ได้สามร้อยอ่าขึ้นอยู่ที่สุพจน์นะครับสุพจน์
ทีมต้องชนะด้วยทีมชนะ
ลูกทีมรอนะ จากคุณแม่เอมมี่ ยู เอส เอ นะครับอัดฉีดได้เลยนะครับ สามพัน บาท นะครับลูกทีมก็จะได้สามร้อยบาทเพื่อลูกทีม เพื่อลูกทีมเพื่อลูกทีม
อ้า อ้าอ้า
มา ครับ ครับวันนี้ปีนี้นะครับ
เสมอนะครับไม่มีแพ้ไม่มีชนะนะครับผมโอ้โห
เสมอกันครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมฟุตบอลทั้งสองทีมด้วยครับ
หวังว่าทุกท่านนะครับคงจะมีความสุขนะครับในการชมกีฬาฟุตบอลช้างนะครับถ้ามีความสุขขอเสียงปรบมือดังๆครับผม ขอบคุณนะครับ ปีหน้าเรามาร่วมสนุกด้วยกันอีกนะครับ นะก็เป็นความสนุกนะครับผมถ้าคิดถึงน้องช้างนะครับเดินทางไปได้นะครับที่ศูนย์โคชศึกษาหมู่บ้านช้างนะครับก็จะเห็นน้องๆทุกเชือกเลยนะครับผมมีทีมงานการแสดงของเรานะครับวันนี้มาครบทุกเชือกเลยนะครับ
และขอบคุณชมรมผู้ตัดสินฟุตบอลจังหวัดสุรินทร์นะครับที่ส่งผู้ตัดสินมาร่วมกิจกรรมในงานช้างปีนี้ขอขอบคุณครับ
ลำดับต่อไปนะคะยังจะมีการแสดงฉากที่ยิ่งใหญ่ อยากให้ทุกท่านได้รับชมในฉากสำคัญนี้นะคะ รอเวลาอีกสักครู่หนึ่ง